สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับคณิตศาสตร์กับปุ๊กปิ๊กกับคุณครูปุ๊กปิ๊กอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็น เนื้อหานะคะที่อยากจะมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนทุกๆคนนะคะ นั่นก็คือการหา รากจริงโดยประมาณนะคะที่ผ่านๆมาเราก็ได้หา รากของสมการพหุนาม ไม่ว่าจะเป็นการหาตำแหน่งของรากจริงใช่ไหมคะหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นสมการพหุนามกำลังสองกำลังสามกำลังสี่นะคะหรือว่า ด้วยวิธีต่างๆหรือว่าหารากตรรกยะเราก็ทำมาแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหารากจริงของสมการพหุนามดูโดยประมาณนะคะโดยประมาณโอเคไหมเอ่ยทีนี้ในวันนี้เรามีด้วยกันทั้งหมด2วิธีโอเคไหมคะ สำหรับคลิปนี้คลิปแรกก็คือในซีรีส์การหารากจริงโดยประมาณนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2คลิปนะคะคลิปแรกจะเป็นวิธีประมาณในช่วงนะคะแล้ว คลิปที่2จะเป็นวิธีของนิวตันโอเคไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่วิธีแรกก่อนจะเป็นวิธีประมาณในช่วงนั่นเองนะคะอ่ะ นี่คือจะเป็นตัวอย่างโจทย์นะคะที่ครูปุ๊กปิ๊กได้หยิบยกมาเนอะตัวอย่างโจทย์นะคะเขาบอกว่าจงประมาณ ค่ารากนะคะของสมการ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ7เท่ากับ0ในช่วงเปิด1ไปจนถึง เปิด 1.5 อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวิธีนี้นะคะวิธีประมาณในช่วงในอันดับแรกที่เราจะต้องทำเลยนะคะนั่นก็คือการหาอนุพันธ์นะคะถ้าครูจะมองสมการ เป็น ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ7สมการพหุนามตรงนี้ เราจะมาหาอนุพันธ์อันดับ1และอันดับ2ของ สมการพหุนามนี้หรือว่าครู f(x) เท่ากับ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ7ตรงนี้ โอเคไหมเอ่ย โอเคไหมคะหรือมองเป็น จะมองเป็นฟังก์ชันหนึ่ง ก็จะได้ f diff x ของเราเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 3x กำลัง2ใช่ไหมคะบวก 8x โอเคไหมเอ่ย และ หาอนุพันธ์อันดับ2ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 6x ถูกไหมคะ ซึ่งจะเห็นว่า F diff diff x หรือว่าอนุพันธ์อันดับสองของ f(x) ของเราเนี่ยมากกว่าศูนย์ใช่ไหม ทุก x ที่เป็นสมาชิกในปิดหนึ่งจนไปถึงปิดเศษ ปิด1.5ถูกไหมคะ ก็คือมากกว่าศูนย์ โอเคไหมเอ่ย ทีเนี้ยค่ะ สังเกตว่าไม่ว่าเราจะแทน x เป็นอะไรที่อยู่ในช่วงเนี้ย ปิดหนึ่งจนไปถึงปิด1.5เนี่ย คือมันมากกว่าศูนย์เสมอถูกไหมเอ่ย แน่นอนแหละ แน่นอนแหละ มันมากกว่าศูนย์แน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ย ครูจะหา x โอเคไหมเอ่ย แล้วทีนี้อ่ะครูจะเริ่มพิจารณาขอบบนกับขอบครูจะพิจารณาขอบล่าง แล้วก็ขอบบน ขอบล่างในที่นี้ก็คือหนึ่งถูกไหม ขอบบนก็คือ1.5ครูจะลองแทน เข้าไป ใน f(x) ของเรา โอเคไหมคะ โอเคไหมเอ่ย แทนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าแทนลงไปใน อนุพันธ์อันดับสองของ f(x) แต่แทนลงไปใน f(x) เลย โอเคไหมคะ เราจะนำ ขอบล่างแล้วก็ขอบบน ของช่วงเนี้ยนะคะ แทนลงไปใน f(x) ของเรา เพื่อดูว่า f(x) ที่ได้อะค่ะ มีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบ โอเคไหมเอ่ย เราต้องการค่าบวก เพราะเราได้อนุพันธ์อันดับสองของ f(x) ของเรามากกว่าศูนย์ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะหาว่า x อะไรในช่วงเนี้ย หรือว่าขอบบนขอบล่าง ของช่วงเนี้ย ที่มันทำให้ f(x) ของเราเป็นบวก x อะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคไหมคะ จะได้ว่า ขอบล่างของเราคือหนึ่งถูกไหมก็ f หนึ่งของเราเท่ากับ หนึ่งกำลังสามบวกสี่คูณหนึ่งกำลังสองลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับลบสองซึ่งมันยังไงเอ่ย มันน้อยกว่าศูนย์เราต้องการไหม แสดงว่าหนึ่งไม่ใช่ ถูกไหมคะ อ่ะ แทน x เป็น1.5เท่ากับ ห้าจุดเจ็ด5.375ซึ่งยังไงเอ่ย มากกว่าศูนย์แสดงว่า x เท่ากับ1.5ทำให้ f diff diff x มากกว่าศูนย์เป็นไปตามที่เราต้องการแล้วถูกไหมคะ อ่ะ เราจะนำฟังก์ชันเนี้ยไปใช้ f 1.5ของเราเนี่ยเอาไปใช้โอเคไหมคะ นั่นคือ f 1.5ของเรามีเครื่องหมาย เหมือนกับ F prime prime 1.5 โอเคไหมคะ ทีนี้วิธีประมาณในช่วงเขาจะมีสูตรเฉพาะนะคะ ดังนั้น เราจะเลือกใช้ C0 เท่ากับ 1 โอเคไหมคะ จะใช้สูตร Cn เท่ากับ เดี๋ยวครูเอา n ลงมาอีกนิดนึง Cn เท่ากับ Cn ลบ1นะคะ คูณอยู่กับ f 1.5 ลบ 1 จุด ชิดนิดนึงชิดนิดนึง คูณอยู่กับ 1.5 คูณกับ f c n ลบ1นี่ ที่ไม่เอ่ยแล้วก็ส่วนทั้งหมด ส่วนด้วย f 1.5 ลบ f c n ลบ1โอเคไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราได้มาเป็นสูตรแล้วนะคะเราก็แค่นำ สูตรเนี้ยค่ะ ไปคิดก็คือนำก้อนเนี้ยนำเศษและส่วนของก้อนเนี้ยไปหารกัน หาเศษแล้วก็หาส่วนจากนั้นมาหารกันเราก็จะได้ว่า cn ของเราอ่ะ เป็นเท่าไหร่ในช่วงนี้ โอเคไหมคะเราก็จะได้ออกมาว่า cn ของเราเนี่ย หรือว่าค่าประมาณนะคะ หรือว่าค่าประมาณของรากจริงของสมการพหุนามของเราเนี่ยที่อยู่ในช่วงเนี้ยเป็นเท่าไหร่โอเคไหมเอ่ยทีนี้ค่ะ ถ้าเราใช้โดยวิธีการที่เราเนี่ยคิด มันจะเยอะมากๆโอเคไหมเอ่ยเพราะว่า ทศนิยมมันจะเยอะ พอมีคำว่าประมาณนั่นหมายความว่าต้องมีตำแหน่งของทศนิยมที่เยอะ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะขอ move จาก ในiPad จะไปใช้เป็นโปรแกรม Excel โอเคไหมคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการคำนวณให้โปรแกรมเขาคิดให้แล้วก็จะป้อนสูตร นี้ลงไปนะคะ แล้วก็จะป้อนสูตรนี้ลงไป โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราจะไป move กันต่อใน เดี๋ยวครูจะไป move กันต่อในไอ้นั้นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวครูจะขออนุญาตแชร์นิดนึงนะคะ โอเค ตอนนี้ครูแชร์แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันไปพร้อมๆกันเลย โอเคนะคะA ของเราค่ะ A ของเราในที่นี้เนี่ย มันก็คืออะไรคะ A ของเราในที่นี้เนี่ย มันก็จะเป็นC0 ของเรา หรือว่า Cn ลบหนึ่ง Cn ลบหนึ่งหรือ C0 ของเรา นั่นก็คือ 1 ใช่ไหมคะเมื่อกี้เราก็ ใส่ 1 ลงไป ทีนี้ คอลัมน์ B ของเรานะคะ ก็จะเป็น FCN ลบหนึ่งหรือว่า FC0 นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ C0 ของเราเราเป็น 1 ถูกไหมเราก็จะหา F1 ใช่ไหมคะ F1 ของเรา เราก็แทนลงไปจาก fx ของเรา x กำลัง3ใช่ไหมก็จะกลายเป็น เท่ากับ วงเล็บเปิดตอนนี้ทั้งหมดยกกำลัง 3ใช่ไหมคะ ก็วงเล็บปิด จากนั้น บวกอุ๊ยโทษโทษโทษ จากนั้น บวกใช่ไหมคะ วงเล็บเปิด 4 คูณก็คือจะเป็นเครื่องหมาย ดอกจันนะคะ คูณกับ วงเล็บ นะคะ a 1ยกกำลังสอง นั้นใส่วงเล็บปิด 1 ครั้ง 2 ครั้งนะคะ ดูดีๆนะ ใส่วงเล็บปิดไหมหลังจากนั้น ลบ 7 เท่ากับลบ2นะคะ จากนั้นคอลัมน์ C ของเรานี้นะคะ ก็จะ เป็นตัวเศษด้านบนเมื่อกี้ ซึ่งเศษด้านบนของเราก็จะเป็น cn 1 cn 1 cn ลบ1เท่ากับก่อน cn ลบ1ของเราคือคอลัมน์ A ถูกไหมคะ คูณอยู่กับ f 1.5 ซึ่ง f 1.5 ของเราเมื่อกี้เราคิดแล้วถูกไหมมันคือเท่าไหร่ f 1.5 ของเราคิดแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คูณนะคะ f 1.5 ของเราเมื่อกี้ก็คือ 5.375 ใช่ไหมคะ ก็ใส่ หรือปิด จากนั้นลบ วงเล็บ 1.5 คูณ FCN ลบ1มันก็คืออะไรเอ่ย มันก็คือ B ของเราเมื่อกี้ถูกไหมคะ ที่เราคิดไปแล้วก็จะคูณกับ B นี่ นะคะ แล้วก็ ใส่วงเล็บปิดไป นะคะ ก็จะเท่ากับเท่านี้ โอเค ถัดมาตัวส่วนกันบ้างก็คือ f 1.5 ของเราเมื่อกี้เราคิดแล้วใช่ไหมคะ มันก็คือ 5.375 อุ้ยภาษาอังกฤษ 5 จุดเท่าไหร่ 375 ใช่ไหมคะ ลบกับ c ลบ1ของเราคือลบกับคอลัมน์ b นี้ถูกไหม นะคะ ก็จะเท่ากับเท่านี้ สำหรับคอลัมน์ e ของเราก็จะเป็น cn ของเรานะคะ มันก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย c หาร คอลัมน์ d ของเราคือตัวส่วนใช่ไหมคะก็จะเท่ากับ 1.135597 ทีนี้ อันนี้ของเรา มันก็คือเมื่อกี้มันคือ 40 ถูกไหมซึ่ง e ของเราคอลัมน์ e ตรงนี้ที่ครูใช้เมาส์ วงอยู่ตรงนี้นั่นก็คือ C1 ของเราและ โอเคไหมคะ นี่จะเท่ากับนี้ ก็จะเป็น C2 นะคะ นี่ก็จะเป็น C2 ละ ครูขออนุญาตลากลงมาเรื่อยๆ นะคะ สังเกตว่าถ้าเราลากในคอลัมน์ A B C D อะค่ะ ตัวเลขตั้งแต่ 4 เป็นต้นไปอะค่ะ เห็นไหม มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรเลย เพราะ E ของเรามันไม่ได้มีการลากใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียน นี่คือเป็นตัวอย่างนะคะ ในการที่เราใช้โปรแกรม Excel ในการที่เราจะคำนวณนะคะ ในการหาช่วงวิธีโดยประมาณ ทีนี้นักเรียนสังเกตว่าตั้งแต่คอลัมน์ ตั้งแต่ C5 เนี่ย ตั้งแต่ C5 จนไปถึง 42 อ่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย สังเกตเห็นไหมคะว่าตำแหน่งของทศนิยม ตำแหน่งที่1 ตำแหน่งที่2 ตำแหน่งที่3 ตำแหน่งที่4 4ตำแหน่งเนี้ยจะเป็นยังไงเอ่ย จะเหมือนกัน แต่พอเรามาสังเกตตำแหน่งที่5 สังเกตว่า C6 จนถึง 12 เป็นยังไง มันเหมือนกันจนถึงตำแหน่งที่เท่าไหร่ ตำแหน่งที่5เลย ถูกไหมคะ 1.16424 โอเคไหมเอ่ย ทีนี้เดี๋ยวครูจะประมาณสักตำแหน่งที่ สังเกต นี่ สังเกตที่ตรงนี้ แสดงว่าคำตอบของเราก็ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่นักเรียนคิดว่าก็ประมาณ 1.16424 โอเคไหมคะ อันนี้ก็แล้วแต่โจทย์เขาเนอะว่าโจทย์เขาต้องการให้เราตอบในลักษณะที่กี่ตำแหน่งนะคะ เห็นไหมว่า คำตอบของเรา อยู่ในช่วง เปิด 1 จนถึงเปิด 1.5 ไหม อยู่ไหมเอ่ย อยู่ถูกไหมคะ ทีนี้คำตอบอะค่ะ จะเห็นได้ว่าทศนิยมของเราอะเห็นไหม มันใกล้เคียงกันมากๆ นี่เห็นไหมคะ มันเหมือนกันจนไปถึงตำแหน่งที่ 5 เลยเห็นไหมคะ พอตำแหน่งที่ 6 ก็คือมันสามารถปัดขึ้นได้แล้วเห็นไหม ตั้งแต่ C ที่ 7 จนถึง C ที่ 12 อย่างเงี้ยค่ะ C ที่ 7 จนถึง C ที่ 12 เนี่ยค่ะ มันสามารถปัดขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นตำแหน่งที่ 5 ก็จะกลายเป็น 5 ถูกไหม นั่นแหละ สุดท้ายแล้วก็ ประมาณว่าคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือ 1.16424 นะคะ เป็นคำตอบของสมการพหุนาม x กำลัง3บวก c กำลัง2ลบ7เท่ากับ0นะคะ ในช่วงเปิด 1 จนไปถึงเปิด 1.5 โดยวิธี ประมาณในช่วงนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วก็แล้วแต่โจทย์ว่าเขาจะให้เราประมาณกี่ตำแหน่งนะคะ ข้อนี้สมมติเขาต้องการให้เราประมาณ 6 ตำแหน่งก็ตอบ 1.164248 นะคะ สมมติโจทย์ให้ประมาณ 5 ตำแหน่งก็ 1.16425 อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ที่เขาให้หาหรือ 4 ตำแหน่งก็ 1.1642 นะคะ แต่โดยปกติแล้วค่ะ ถ้าให้ตอบทางการเขาจะไม่ 3 ตำแหน่งก็ 4 ตำแหน่ง เหมือนข้อเนี้ย ถ้า 3 ตำแหน่งก็ 1.164 4 ตำแหน่งก็ 1.1642 ประมาณนี้เลย โอเคไหมคะ เราสังเกตว่า C ที่เท่าไหร่ถึง C ที่เท่าไหร่ที่ตัวเลขตำแหน่งอะค่ะ มันใกล้เคียงกันแล้ว แสดงว่า คำตอบของเรามันก็อยู่บริเวณนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ มันคือประมาณ อย่าลืมมันโดยวิธีประมาณเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีในการคำนวณหา CN คร่าวๆนะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้ในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ โดยวิธีประมาณในช่วงในการประมาณค่ารากของสมการพหุนามในช่วงที่กำหนดให้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับคลิปที่2นะคะ ในคลิปหน้านะคะครูปุ๊กปิ๊กเนี่ยก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการประมาณค่ารากของสมการพหุนามโดยวิธีของนิวตัน เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปที่2กันเลยนะคะ